สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้ากระบะ Ford Ranger เครื่อง สองจุดห้า Common Rail นะคันนี้เป็นตัวสูงแท้จากโรงงานนะครับ ตัวรถปี สองพันสิบ นะฮะ สีสันรอบคันนะครับก็จะสวยงามแบบนี้นะเพราะว่าเก็บงานซ่อมบำรุงเรียบร้อยนะคันนี้ผมเก็บสีริ้วรอยรอบคันใหม่หมดนะ สีสันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับซอกตะเข็บต่างๆก็เดิมๆบางๆนะฮะ นี่ครับ สีสันแบบนี้เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำเลยนะ รถซ่อมเก็บงานก่อนขายนะครับไม่ใช่รถราคาถูกขายตามสภาพนะครับผมต้องย้ำก่อนนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะ ราคาต่อรองได้นะครับดูรถให้ชอบใจนะ พร้อมจบไหวเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยนะครับต่อรองได้เยอะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูระยะใกล้นะนี่นะช้าๆชัดๆนะครับ สีสันสวยนะตัวถังบางๆนะครับซอกตะเข็บเดิมๆนะ ไฟท้ายหลังเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ แต่งองค์จัดทรงแต่งหล่อเรียบร้อยนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูหลังคาครับ หลังคาสวยอย่างนี้นะฮะอ่า ยางดอกดีสี่เส้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ แผงประตูสวยงามทุกบานนะฮะคันนี้เป็น Open Cab นะครับ เห็นนะฮะ ภายในไม่ช้ำไม่โทรมนะครับภายในค่อนข้างจะใหม่นะ นะครับ เบาะสวยนะครับเบาะสวยทุกตัวนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะแคปกันนะ ครับ ฝ้าเพดานนะครับ สวยและสะอาดนะครับเดี๋ยวมาดู ซอกประตูซอกเข็บฝั่งนี้นะนี่นะครับ เดี๋ยวช้าๆชัดๆทุกซอกทุกมุมนะครับนี่นะครับ ย้ำนะครับว่ารถเดิมๆนะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งครับ ฝั่งคนขับนะครับ กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ทั้งสองบานนะครับ มองข้างปรับไฟฟ้านะคันนี้พับไฟฟ้าใช้งานได้นะครับแต่ตัวปรับไฟฟ้าใช้งานไม่ได้นะนี่นะครับ แผงคอนโซลสวยนะครับพวงมาลัยไม่มีแตกลายงานะ มาตรบัสทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ ประตูฝั่งคนขับนะ นี่นะครับซอกตะเข็บก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดิมๆนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูครับ กุญแจได้มาดอกเดียวนะครับ รีโมทไปเปลี่ยนถ่านเอานะฮะ มาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ สตาร์ทเครื่องนะ อ่าเปิดแอร์นะครับ คันนี้มีกล้องหน้าหลังนะนี่นะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังให้ครบเลยนะ วิทยุซีดียังใช้งานได้นะครับ ภายในก็สวยแบบนี้นะกระจกนะครับ กระจกไฟฟ้านะ อ่าใช้งานได้ครับฝั่งคนขับนะ อ่าต่อไปก็ กระจกมองข้างนะครับนี่นะ พับไฟฟ้าได้นะครับ เนี่ยครับส่วนปรับไฟฟ้านะเฮียอาร์มลองปรับดูแล้วครับ ปรับไฟฟ้าไม่ได้นะครับแต่ว่าพับไฟฟ้าได้นะ นี่ครับเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ความร้อนความร้อนมาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับย้ำว่ารถใช้พร้อมใช้งานทางไกลนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเก็บงานซ่อมบำรุงชุดใหญ่เรียบร้อยนะ ภาษีหกแปดครับผม ภาษีไม่ขาดนะฮะ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมต่อให้เต็มปีครับไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงครับ เครื่องนิ่งแบบนี้นะครับไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะกรองอากาศนะครับ สารหล่อลื่นทุกอย่างผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะแล้วก็สายพานเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับหม้อน้ำเปลี่ยนเรียบร้อยวาล์วน้ำเปลี่ยนเรียบร้อยนะระบบวาล์วทำใหม่เรียบร้อยนะครับ นะครับ เครื่องนิ่งๆแบบนี้รถไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับพร้อมใช้งานทางไกลนะ เอาไปใช้งานแบบสภาพจบๆนะผมทำให้หมดแล้วนะครับย้ำนะว่าทำให้หมดแล้วนะ เบรกก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เรียบร้อยนะครับนี่นะ ปั๊มบุกปั๊มเบรกนะครับ คือท่านเอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะ ครับผมรถพร้อมใช้งานทางไกลนะครับเครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นแอร์เย็นสีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ ราคาพูดคุยต่อรองได้นะครับมาดูรถให้ถูกใจนะ พร้อมจบจริงไหวเท่าไหร่มาคุยราคานะครับท่านไหวเท่าไหร่ใส่ราคามาได้เลยฮะ ผมไม่ใช่รถราคาถูกขายตามสภาพนะครับรถซ่อมเก็บงานเรียบร้อยนะจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับตามเงื่อนไขที่กำหนดนะ ค่าเดินทางตามระยะนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ครับโทรหาเฮียอาร์มได้เลยครับพร้อมส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับหรือจะมาดูรถทดลองขับก็ยินดีนะฮะ ฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องทาง Facebook นะฮะช่องทาง YouTube นะครับ หรือจะเป็นช่องทาง TikTok นะฮะยังไงฝากด้วยนะครับเฮียอาร์มคนรักรถครับ สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับผม